มาย่อหน้านี้นะครับ มีวัฏจักรทำความเย็นด้วยแก๊สอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบวัฏจักรที่เป็น regenerative นะครับ อันนี้ไปดูรูปที่ สิบเอ็ดขีดสองหนึ่ง นะครับ การทำความเย็นแบบ regenerative ก็คือเราใส่ heat exchanger เข้าไปครับนะเป็น counter flow แบบไหลสวนทางกันนะครับ ใส่ counter flow heat exchanger เข้าไปในวัฏจักรครับ ถ้าไม่มีการทำ regenerate นะครับ ก็หมายถึงคล้ายๆเอาความร้อนสองตำแหน่งของตัวมันเองแลกกันนะครับ มันจะได้ใช้พลังงานจากภายนอกน้อยลงนะครับตอนที่ไม่มี regeneration นะครับอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดที่ออกจาก turbine นี่ก็คืออุณหภูมิ ที ศูนย์ เนาะเห็นนะก็คืออุณหภูมิของบรรยากาศรอบๆนั่นแหละนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอุณหภูมิของสารทำความเย็นอื่นนะสื่อการทำความเย็นตัวอื่น แต่ถ้ามี regeneration เมื่อไหร่เนี่ย ตัวก๊าซความดันสูงเนี่ย มันจะถูกทำให้เย็นต่อไปที่จุดที่สี่เนี่ยเราต้องไปดูดูรูปกันเนาะก่อนที่จะขยายใน turbine นะครับนี่นะ ซึ่งการที่เราลดอุณหภูมิขาเข้าที่ turbine เนี่ยนะครับ ก็จะโดยอัตโนมัติโดยอัตโนมัติเลยเนี่ย ก็จะไปลดอุณหภูมิทางออกของ turbine ใช่ไหมก็คือถ้าเข้าต่ำอยู่แล้วคายพลังงานออกให้ turbine เท่าเดิม ขาออกก็จะมีพลังงานลดลงนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิต่ำลง ซึ่งก็เป็นอุณหภูมิต่ำสุดของวัฏจักรนะครับ อุณหภูมิต่ำมากๆนะครับ ก็สามารถทำได้โดยการทำกระบวนการนี้ซ้ำโอเค เดี๋ยวไปดูที่รูปที่ สิบเอ็ดขีดสองหนึ่ง เป็นยังไงนะครับ พอดูรูปเสร็จก็เดี๋ยวจะกลับมาที่ตัวอย่างการคำนวณนะครับ ไปดูซิรูป สิบเอ็ดขีดสองหนึ่ง อยู่ไหนอ่ะเป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำความเข้าใจที่รูปนะครับ ว่าเมื่อกี้เขาอธิบายเนี่ยเรามามองจริงๆแล้วมันมองเห็นไหมเข้าใจไหมนะครับ